บทสาธยายเรื่อง บทสรุปแห่งขันธสังยุต มูลปัณณาสก์ นกุลปิตวรรค จากคำถามแห่งชีวิต สู่การประจักษ์แจ้งในไตรลักษณ์ จากที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ขันธสังยุต มูลปัณณาสก์ นกุลปิตวรรค เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัทธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้ ซึ่งเป็นวาระสุดท้ายแห่งการสาธยายธรรมในนกุลปิตวรรคนี้ อาตมาภาพจะขอประมวลรวบยอดเนื้อหา และหลักธรรมสำคัญจากพระสูตรทั้ง 11 สูตร ที่ได้นำมาบรรยายโดยละเอียดแล้วนั้น เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นถึงภาพรวม อันเป็นเอกภาพที่ร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกันเป็นดั่งมหาธรรมบรรยายที่สมบูรณ์ในตัวเอง นกุลปิตวรรค คือบทปฐมเทศนา แห่งขันธวารวรรคที่เริ่มต้นได้อย่างทรงพลังที่สุด โดยเริ่มจากคำถามแห่งชีวิตที่เรียบง่ายแต่สะเทือนใจของอุบาสกชราผู้หนึ่ง แล้วจึงค่อยๆคลี่คลายขยายความไปสู่คำตอบอันเป็นปรมัตถสัจจะที่ลึกซึ้งที่สุดในพระพุทธศาสนา บัดนี้เราจะมาทบทวนเส้นทางการเดินทางนั้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ได้ดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง กายป่วย ใจไม่ป่วย หลักการและการขยายความ นี่คือพระสูตรที่เป็นหัวใจหลัก และเป็นจุดเริ่มต้นของวรรคนี้ทั้งหมด นกุลปิตาสูตร คือการเปิดประเด็นด้วยคำถามของนกุลบิดา ผู้มีกายป่วย และได้รับพระโอวาทอันเป็นอมตะจากพระพุทธองค์ว่า แม้กายจะป่วย แต่จงอย่าให้ใจป่วยตาม เทวดหสูตร คือการขยายความหลักการนั้นให้กว้างไกลออกไป โดยท่านพระสารีบุตรได้มอบคู่มือธรรมทูตแก่ภิกษุทั้งหลาย ชี้ให้เห็นว่า หัวใจคำสอนของพระศาสดา ก็คือการสอนให้กำจัดฉันทราคะในขันธ์ห้า ก็คือวิธีที่จะทำให้ใจไม่ป่วยนั่นเอง หาลิดิกานิสูตร ทั้งสองสูตร คือการนำหลักการเดียวกันนี้ ไปอธิบายพุทธพจน์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยท่านพระมหากัจจานะได้แสดงให้เห็นว่า ลักษณะของมุนีผู้หลุดพ้น หรือความเป็นเลิศทั้งปวงนั้น ล้วนมีรากฐานมาจากการถอดถอน ตัณหาอุปาทานในขันธ์ห้าทั้งสิ้น กลุ่มที่สอง ปัจจัยเกื้อหนุนสู่การรู้แจ้ง หลังจากวางหลักการแล้ว พระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงชี้ให้เห็นถึงปัจจัยที่จำเป็นต่อการจะเข้าถึงความจริงนั้นได้ สมาธิสูตร ทรงเน้นย้ำถึงปัจจัยภายในที่สำคัญที่สุด คือสมาธิ เพราะจิตที่ตั้งมั่นเท่านั้น จึงจะมีกำลังพอที่จะส่องเห็นความเกิดดับของขันธ์ห้าตามความเป็นจริงได้ ปฏิสัลลานสูตร ทรงชี้ถึงปัจจัยภายนอกที่เกื้อกูลที่สุดคือ การหลีกเร้นหรือปฏิสัลลานะ เพราะความสงัดทางกายย่อมเป็นพื้นที่บ่มเพาะให้สมาธิและปัญญาเจริญงอกงามขึ้นได้ กลุ่มที่สามอาการของจิตที่ยึดและไม่ยึด นี่คือพระสูตรที่เปรียบเสมือนการเอ็กซเรย์เข้าไปดูอาการของจิต เพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่างปุถุชนกับพระอริยเจ้า อุปาทานปริตัสสนาสูตรทั้งสองสูตร ทรงใช้คำว่า ความสะดุ้ง หรือปริตัสสนา มาอธิบายอาการของจิตที่ยังเต็มไปด้วยอุปาทาน โดยพระสูตรแรกชี้ว่า วิญญาณจะหมุนตามความแปรปรวนของขันธ์ห้า ส่วนพระสูตรที่สองได้เจาะลึกถึงต้นตอของความยึดมั่น ว่ามาจากตัณหา มานะ และทิฏฐินั่นเอง กลุ่มที่สี่ไตรลักษณ์ บทสรุปครอบคลุมสามกาล นี่คือบทสรุปสุดท้ายอันยิ่งใหญ่ ที่นำความจริงทั้งหมดมาคลี่คลายให้เห็นในทุกมิติของกาลเวลา เป็นการทำลายที่มั่นสุดท้ายของอุปาทาน กาลตยะอนิจจสูตร ทรงแสดงให้เห็นว่า ความไม่เที่ยงนั้นแผ่คลุมไปทั่วทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต แล้วจะกล่าวไปใยถึงปัจจุบันเล่า กาลตยะทุกขสูตร ทรงแสดงให้เห็นว่า ความเป็นทุกข์นั้นแผ่คลุมไปทั่วทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต แล้วจะกล่าวไปใยถึงปัจจุบันเล่า กาลตยะอนัตตสูตร ทรงแสดงบทสรุปสุดท้ายว่า ความเป็นอนัตตานั้นแผ่คลุมไปทั่วทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต แล้วจะกล่าวไปใยถึงปัจจุบันเล่า หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมเอาไปจารึกไว้ในใจจากนกุลปิตวรรคคือ 1. หัวใจของการปฏิบัติคือการแยกกายออกจากจิต แก่นธรรมที่ร้อยเรียงทั้งวรรคนี้ไว้ด้วยกัน คือหลักการที่ว่า แม้เราจะควบคุมความเสื่อมของกาย คือรูปขันธ์ไม่ได้ แต่เราสามารถฝึกฝนจิต คือนามขันธ์ไม่ให้ทุกข์ตามไปได้ 2. อุปาทานในขันธ์ห้าคือต้นตอของทุกข์ทั้งปวง ไม่ว่าจะอธิบายด้วยศัพท์ใดก็ตาม สุดท้ายแล้วต้นเหตุของความทุกข์ ความสะดุ้ง หรืออาการป่วยของจิตใจนั้น ล้วนมาจากสาเหตุเดียวกันคือ ความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเราตัวของเรานั่นเอง 3. ไตรลักษณ์คือ ยาถอนพิษอุปาทาน เครื่องมือเพียงหนึ่งเดียวที่จะใช้ถอดถอนความยึดมั่นได้ คือปัญญาที่เห็นแจ้งในไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตาของขันธ์ห้า ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต 4. การเดินทางแห่งปัญญา เริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัว นกุลปิตวรรคได้แสดงให้เราเห็นว่า การแสวงหาธรรมะอันสูงสุดนั้นไม่ต้องไปมองหาที่ไหนไกล แต่เริ่มต้นได้จากการหันกลับมาพิจารณากาย และใจของเราเองนี่แหละ จากความเจ็บป่วยธรรมดา ก็สามารถนำไปสู่การประจักษ์แจ้งในปรมัตถสัจจะอันเป็นที่สุดได้ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร